ชัดเสียงชัดสัญญาณชัดนะจ๊ะ อยากจัดปาร์ตี้อ่ะทุกคน เดี๋ยวนะ มันต้องเข้าไปในเพจใช่ไหม สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ภาพชัดสัญ ภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัดนะจ๊ะ อ่ะ ไม่เป็นไรเราเริ่มเลย เพื่อจะไม่โดนลิขสิทธิ์เนาะ เดี๋ยวขอเปิดเพลงแม่ครูสิตาแล้วกันนะคะ
การมีร่างกายแข็งแรงสำคัญที่สุด แอนลีนมอสแม็กซ์มากกว่าแคลเซียมสูง
มา เบิกบานก่อนจวง วู้ ขอเติมพลังด้วย เอส เอ็ม ชานมก่อนนะคะ ลดเสียงนิดนึง เฮ้ เฮ้ กินทุกวันดีต่อใจดีต่อสุขภาพ เอส เอ็ม ชานมนั่นเอง ไม่ได้ขายของนะ ไม่ได้ขายของ
ทำอะไร
บอกเลยนะคะเตือนไว้ก่อีน
ก็ด ไปหมด ชีวิตก็เลยสด
ถ้าไม่อยากผอม อยากไม่อยากหุ่นีดีไม่อยากผิวดีห้ามกินอย่ากินเด็ดขาดเตือนแล้วนะ
ด ไปหมดสดไปทุกอย่างโปรดคงโชคดี ไม่เดินลงทาง
และความสุขเราสร้าง โอ้ยโอ้ยโชคดี ทุกคนขาแบบ เปิดเพลง อารมณ์ดี แล้วก็แบบ
มีความ
กินกาแฟ กินชานม
อุรายิ่งทำยิ่งมี
คือ มันมีความสุขมากเลยอ่ะเออ
ดีแบบนี้
ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะชีวิตเรามันสั้น
คิวง่ายง่ายชิวชิวพกโชคชะตามาด้วย
ขอให้รวยเงินนะ ขอให้รวยง่าย อยากทำอะไรก็รีบทำเลยนะคะ
ขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย
อันไหนมีความสุขก็ทำไปเลยนะจ๊ะ
ขอให้รวยด้วยเงินทองมากมาย
รวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา
เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัว
เฮ้ คุณเจนนี่ชอบมากเลย ชอบทุกรสชาติ ชานมกาแฟโกโก้ เลิศ อร่อยทุกรสชาติเลย
ไม่ได้ความคนกำลัง
ได้หุ่นเป๊ะหุ่นปังด้วยนะจ๊ะ
ดี ไปหมด
สดทุกอย่างมาถูกทาง
ทำเองรวย
หอมมาก
ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจ
ร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอะ อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
แล้วเมื่อไร
บ่ายๆมาก็ต้องแบบว่าจิบชานมอุ่นๆนะคะ ทุกคนสามารถที่จะกินกับน้ำแข็งได้นะ ชงแล้วก็ผสมใส่น้ำแข็งใส่น้ำเย็น เป็นเหมือนแบบชานมเย็นๆเลยนะคะ ใส่ไข่มุกอีกก็ไม่เอาไม่เอา ใส่ไข่มุกมันอ้วน <laughs> ใส่ไข่มุกมันสิอ้วน
ขอให้รวยเงินนะขอให้รวยง่าย
อืม สดชื่น
ขอให้รวยไวขอให้รวย
ชานมเอส เอ็ม ชานม
รวยขอให้รวยด้วยเงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจ
เฮ้
มีสุขอุรา เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง
อืม อร่อยมาก
ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปัง
ไม่มีได้ควางคนกำลังเพลงสวัสดีค่ะพี่เอ
ไปหมด สนทุกอย่างมาถูกทางทำ
อร่อยมาก เอส เอ็ม ชานม ไม่ต้องเยอะ <laughs> ร้องให้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอะ
เจ็บปวดเสียใจ อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไร
อยู่บ้านก็สร้างรายได้ได้นะคะ อยู่บ้านก็แบ่งปันสิ่งดีๆได้นะคะ
ขาขึ้น
เฮ้
ชีวิตสุดปัง
ไม่มีได้ควางคนกำลังแห่ง
ดีไปหมดสนทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวย
วันนี้ไม่ได้ติดขนตามาแต่ก็สวยอยู่ดีเนาะ
ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจแล้ว
ร้องให้ฟูมฟาย
มันน่าเซ็งอะ
อร่อยมาก
อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
ต้องบอกเลยนะคะไม่กินไม่รู้นะคะ ต้องลองทุกคนค่ะต้องลอง
แล้วเมื่อไรจะ
เอส เอ็ม ชานม เอส เอ็ม โกโก้ เอส เอ็ม กาแฟ
อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขา
อยากได้ราคาถูกสมัครตัวแทนกับเราเนาะ ถูกมากนะคะ เป็นตัวแทนนะคะ เริ่มต้นแค่ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นกับระบบ ที เอส ดับเบิลยู นะคะ หรือว่า คุณจะเป็นผู้ช่วยโพสต์ขายก็ได้นะคะ เป็น dropship ก็ได้นะคะ ก็คุณเจนนี่ก็แบ่งกำไรให้นะ เอส เอ็ม ชานม คืออยากเอาไปลองกินได้หมดนะคะ
ไม่ว่าสีผิวคุณจะเฉดไหน สบู่ Protex Thai Therapy ผสานสารสกัด
อ่ะ มาทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้ Day สิบเก้า แล้วนะคะ Day สิบเก้า คนแน่วแน่เท่านั้นผู้ชนะ เฮ้นะคะ คนแน่วแน่เท่านั้นผู้ชนะวันนี้วันที่สิบเก้าแล้วเป็นยังไงกันบ้างเออ บางคนณจุดจุดหนึ่งนะคะ ในระหว่างที่เทรนนะคะ ช่วงวันที่สิบเจ็ดอ่าช่วงช่วงวันที่แปดที่เก้ามันจะเริ่มแบบหมดแรงอ่อนแรง เป้าหมายเริ่มเลือนลาง แล้วก็มาอีกทีรอบที่สองมันจะเป็นช่วงวันที่สิบแปด สิบเก้านี่แหละ เป้าหมายมันจะเริ่มเลือนลางลงนะคะ เป้าหมายเริ่มเลือนลางลง เป้าหมายไม่ชัดเจนค่ะ เรา จะไขว้เขวนะคะ เราจะไขว้เขวนะคะ ในวันที่เราออกมาเปลี่ยนแปลงชีวิต ในวันที่เราออกมาแบ่งปัน มีคนเยอะแยะมากมายเลยที่ไม่เข้าใจในสิ่งที่เราทำ มีคนเยอะแยะมากมายเลยที่เขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เราทำ แต่เราจำเป็นต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจไหมคะ ไม่ ไม่ต้องนะคะ ทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันดีนะคะ จะมีคนมาพูดว่า เฮ้ย อะไรวะ ออกมาไลฟ์สดคืออะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ เออ ออกมาแต่งตัวบ้าๆ ออกมาทำอะไรอ่ะ เต้นเต้นบ้าๆบอๆ กูไม่เคยเห็นมึงทำแบบนี้มาก่อนเลยเจน เออ เราเป็นคนที่เรียบร้อย เราเป็นคนที่เรียบร้อยมากๆเลยนะคะ จนถึงวันที่เราลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง จนถึงวันที่เราเจอครูสิตา เจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ เรากล้า ทำในสิ่งใหม่ๆ กล้าทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำค่ะ และ ก็เป็นเรื่องปกติที่คนรอบตัวเขาจะไม่เข้าใจเรา เพราะเขาไม่เคยเห็นเราทำแบบนี้นะคะ เขาไม่เคยเห็นเราทำนะคะ แต่คุณจะ แน่วแน่แค่ไหนอะในเป้าหมายของคุณอะคุณจะไขว้เขวไปกับ เสียงปาก เสียงพูด เสียง ปากนกปากกาที่มาพูดกับคุณ หรือคุณจะ ยังไงคะ เขาเรียกว่ามีจุดยืนของตัวเองอะเออ ถ้าวันนี้เป้าหมายของเราไม่ชัดเจนค่ะ เราจะไขว้เขวไปตับไปกับคำพูดของคนอื่น เราก็จะคิดว่าเฮ้ย เอ๊ะ หรือว่ากูไม่ทำดีวะ เฮ้ย เพื่อนมองเราไม่ดีแล้วอะ เออ หรือว่าเราหยุดแค่นี้ หรือว่าเราไม่ต้องทำ หรือว่าให้พ่อแม่ รอเราประสบความสำเร็จอีกปีกี่ปีก็ไม่รู้ หรือว่าเรา ล้มเลิกเป้าหมาย อะไรแบบเนี้ย เพราะเราเป้าหมายไม่ชัดเจนค่ะ สิ่งแรกที่คุณต้องทำเลย คุณต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน เป้าหมายของคุณอย่าเลือนลางค่ะ เพราะนับวันนับวันนับวัน ยิ่งเราเร่งมือทำค่ะ มันจะมีความท้อ มันจะมี คำติชินนินทา มันมีอุปสรรคต่างๆมากมายอยู่แล้วนะคะ ถ้าเป้าหมายของเราไม่ชัดเจน มันมีสิทธิ์ที่จะเลือนลางกัดกร่อนลงไปได้ ดังนั้นเป้าหมายของเราให้ชัดเจนนะคะ เป้าหมายของเราเป้าหมายที่ดีที่สุดนะคะคุณเจนนี่บอกเลยว่าต้องมีคนที่รักประกอบอยู่ด้วย เราต้องเอาคนที่เรารักประกอบอยู่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครอบครัวเราหรือคนรักของเรา ต้องมีคนที่เรารักอยู่ในเป้าหมายด้วย เราถึง มันถึงจะเป็นเป้าหมายที่ทรงคุณค่า เป้าหมายที่เราไม่สามารถละไปได้นะคะ ดังนั้นสิ่งแรกเลยนะคะ คนแน่วแน่คนแน่วแน่เท่านั้นผู้ชนะก็คือสิ่งแรกเลย คุณต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน เป้าหมายคุณต้องชัดเจนค่ะ คุณอยากมีเงินเก็บหลักแสนหลักล้านภายในระยะเวลากี่เดือน เป้าหมายต้องชัดเจน เห็นภาพรู้สึกนะคะ ต่อมาข้อที่สองหลายๆคนค่ะ เมื่อโดนคำติฉินนินทา เมื่อโดนคำพูดคำจาอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น เมื่อโดนมีคนมาพูดถึงมาว่าเราในทางที่ไม่ดี เราค่ะ ไม่สามารถบวกขาดได้ เราไปอ่อนเปี้ยเพลียแรงไปอ่อนดอยกับเขา หรือเรื่องราวลบๆต่างๆที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์สถานการณ์บ้านเมืองข่าวเศรษฐกิจนู่นนี่นั่นโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องราวลบๆเข้ามาหาเราตลอดเวลาค่ะ แต่เรา บวกขาดได้หรือเปล่า วันนี้เราแค่บอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันต้องบวกขาดให้ได้ เฮ้ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแม่งดีมากเสมอ yes ของขวัญจากจักรวาลมาถึงแล้ว ไม่ว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นค่ะ สิ่งดีๆรอเราอยู่นะคะ นี่คุณต้องบวกขาดให้ได้ ทุกเหตุการณ์ทุกสถานการณ์นะคะ เขาเรียกว่าคัดเพชร เออ เพชรย่อมคัดเพชรนะคะ บวกขาดให้ได้นะคะ อ่ะ สิ่งที่สามนะคะ จงเป็นนักเสียดายเวลา จงเป็นนักเสียดายเวลา หมายความว่าทุกเวลาทุกนาทีมีคุณค่า ทุกเวลาทุกนาทีมีคุณค่าทุกคนค่ะหนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน ครูเจนนี่ยังรู้สึกว่า เฮ้ย เวลามันน้อยจังเลยอ่ะ เรายังแบบไม่ได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำเลยอ่ะ รู้สึกว่าแบบอยากให้วันหนึ่งมันมีสัก สี่สิบแปด ชั่วโมงอ่ะ อยากทำหลายๆอย่าง จงเป็นนักเสียดายเวลา แม้แต่ระยะ แม้แต่เวลา ห้า นาที ห้า นาทีที่แล้วค่ะ เราเผลอลบค่ะ เสียไปแล้วนะ เออ ห้า นาทีที่แล้วเราเผลอคิดลบ เราเสียเวลาไปแล้วนะ ตั้ง ห้า นาที จงเป็นนักเสียดายเวลาทุกวินาทีจงบวกขาดทะยานฟ้าบวกขาดไปให้ได้ คำว่าบวกขาด เรา คิดดีทำดีพูดดีอารมณ์ดี บางคนพูดแล้วฟังรู้เหมือนคือแบบ ก็เป็นปกติทั่วไปอ่ะ เออ เราเข้าวัดทำบุญ พระก็บอกครูก็สอน คิดดีทำดีพูดดี แต่ เราอารมณ์ได้ไม่ดีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราไม่เคยรู้ว่าเราต้องอารมณ์ดี เราเคยรู้แต่ว่าคิดดีทำดีพูดดี เรารู้แค่นี้ แต่เราไม่รู้ว่าเราต้องทำอารมณ์ดีด้วย เราคิดดีเราพูดดีเราทำดี แต่อารมณ์เราหงุดหงิด อารมณ์เราขุ่นมัว
ดีคิด
มันก็ไม่ได้ ใช่ไหมคะ เออ นะคะ บวกทุกขณะมีความสุขยาฮู
กดแรงดึงดูด
อัปปรมิกสอนไว้ ต้องเอาไปใช้ให้ดูดเงินดูดทอง จงเป็นนักเสียดายเวลา เราไม่รู้ค่ะว่าพ่อแม่จะอยู่กับเราอีกนานแค่ไหน วันนี้เราทำอะไรให้ท่านภาคภูมิใจแล้วหรือยัง
คุณสิ่งที่มีแล้วชีวิตนี้
อืม วันนี้คนที่เรารักครอบครัวเรายังอยู่อยู่สุขสบายแล้วหรือยัง ถ้าเราจะมัวแต่ทำเล่นๆทำเล่นๆทำเล่นๆทำเอื้อยเรื่อยเฉยแฉไป ไม่มีเป้าหมาย ไม่มีพลังในการไปต่อ ไม่มีโฟกัส ไม่มีเป้าหมายของคุณ ไม่มีครอบครัว ไม่มีพ่อแม่ คุณใช้เวลาผ่านเล่นไปวันๆอ่ะ เออ ใครที่ใช้เวลาผ่านเล่นไปวันจะกินเหล้า จะเมายา จะเอาเวลาที่ควรค่า เวลาที่มีคุณค่าที่สุด ไปผ่านเล่นนั่นก็เรื่องของเขาค่ะ แต่ครูเจนนี่ค่ะ เห็นทุกเวลามีคุณค่า วันหยุดหรืออะไรให้แต่มีเวลาครูเจนนี่จะลงมือทำตั้งใจเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเอง ทุกๆวันนี้ค่ะ ออกมาทำออกมาให้ในทุกๆวันค่ะ ออกมาให้ในทุกๆวัน เพราะเรารู้คุณค่าของเวลาอะถ้าเราไม่ทำวันนี้ แล้วถ้าพรุ่งนี้เราไม่ได้ตื่นลืมตาขึ้นมาล่ะ เราจะเสียดายแค่ไหน เราไม่รู้ว่าชาตินี้ เออ เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรจะมาเกิดก่อนกันก่อนก่อนกัน ถูกไหม บางทีเราลืมตาตื่นขึ้นมา พรุ่งนี้อาจจะแบบเราไม่ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาก็ได้ เออ จงเป็นนักเสียดายเวลานะคะ อย่าใช้ชีวิตแบบเรื่อยเฉยแฉะ คุณรู้ไหมว่าหนึ่งวันมันผ่านไปเร็วมากเลยนะ แป๊บแป๊บหนึ่งอาทิตย์ แป๊บแป๊บหนึ่งเดือน แป๊บแป๊บผ่านไปแล้วเนี่ยเห็นไหมเป็นปี อืม นะคะ จงเป็นนักเสียดายเวลานะคะ ข้อที่สี่คุณต้องตื่นเต้นด้านดีค่ะ ตื่นเต้นด้านดีไม่กดดันค่ะ จงบอกกับตัวเองตลอดเลยว่าเฮ้ยโคตรตื่นเต้นเฮ้ยรู้สึกเหมือนมีสิ่งดีๆตลอดเวลา คุณสังเกตตัวเองไหมเวลาที่คุณจะได้รับข่าวดีหรือเรื่องราวต่างๆ หัวใจมันจะตื่นเต้น หัวใจมันจะพองโตแบบบอกไม่ถูกอะ ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ ในช่วงแรกๆที่ครูเจนี่นะคะ เข้ามาเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ มันตื่นเต้นตลอดเวลาจนนอนหลับไม่ได้อะทุกวันนี้ก็ยังคงตื่นเต้นแต่เรารู้วิธีจัดการความตื่นเต้นนะคะ ก่อนนอนด้วยการนั่งสมาธิ ถ้าไม่นั่งสมาธิก็นอนไม่หลับ เพราะตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา การตื่นเต้นเป็นเรื่องดีค่ะ ตื่นเต้นดึงดูดเรื่องราวดีๆ ตื่นเต้นดึงดูดผลลัพธ์ดีๆ นัก คนสำเร็จระดับโลกค่ะ บอกว่า พูดเป็นภาษาอังกฤษอะไรอะ more more energy more more success หรืออะไรอะเออ พลังงานสูง ผลลัพธ์สูง กระตู้หูเบิกบานเย้ฮูตื่นเต้น ตื่นเต้นนั่นดี เออ นะคะ บอกตัวเองว่าโคตรตื่นเต้น โคตรตื่นเต้น โคตรตื่นเต้น ตอนแรกมันไม่ตื่นเต้น แต่ถ้าเราบอกกับตัวเองบ่อยๆว่า เฮ้ย ตื่นเต้นว่ะ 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 อุ๊ย อะไรเกิดขึ้นดีมากเสมอ ตื่นเต้นนะ สิ่งดีๆกำลังเข้ามา เย้ฮู อะไรแบบนี้ค่ะ ใส่พลังให้กับตัวเองนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ คุณต้องมีความเหลือเฟือ คุณต้องมีความเหลือเฟือค่ะ เหลือเฟือในที่นี้ไม่ใช่ว่าต้องร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน ความเหลือเฟือมาจากหัวใจ วันนี้เรามีเสื้อผ้าเต็มตู้เลย เราหวง เราไม่เคยที่จะแบ่งปันให้กับคนอื่น เราก็จะไม่ได้รับ แต่ถ้าเราอย่างน้อยๆค่ะ คุณได้ยินเคยได้ยินคำว่า ยิ่งให้ยิ่งได้ไหมคะ ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งมี เสื้อผ้าเต็มตู้เลย ถ้าเราเอาออกไปขาย หรือเราเอาออกไปให้คนอื่น เอาออกไปบริจาค อย่างน้อยๆสิ่งที่เราจะได้รับ เราจะเหลือพื้นที่ในตู้ไว้ซื้อเสื้อผ้าอื่นมาใส่ได้อีก เห็นไหมว่ายิ่งให้ยิ่งได้ และการที่เราให้คนอื่นด้วยใจที่บริสุทธิ์ด้วยความสุขด้วยจิตของการที่อยากให้เฮ้ยเหลือเฟือฉันมีเสื้อไม่จำเป็นต้องมีเงินทองมากมาย แค่เสื้อผ้าที่เราสวมใส่แล้ว เรารู้สึกว่ามันมากมายสำหรับเรา เราใส่ไม่หมดแน่นอน เราแบ่งปันให้กับคนอื่น แบ่งปันให้กับคนที่เขาไม่มีใส่ แบ่งปันให้คนที่เขาขาด ขาดเสื้อผ้าอะไรแบบเนี้ย เราก็เหลือเฟือในหัวใจแล้วนะ แล้วหัวใจของคุณจะปิติสุขจะพองฟู สิ่งแรกเลยที่คุณจะได้รับมันก็คือความสุข เออ แล้วคุณก็จะได้รับเรื่องราวดีๆ เงินทองกิฟต์ช็อปสิ่งดีๆต่างๆมากมาย เหมือนจักรวาลค่ะ เขาดูเราอยู่ เขาเห็นว่าเราเฮ้ยเป็นคนที่มีจิตของการเป็นผู้ให้ เป็นคนที่ ชอบการให้ เป็นคนเอื้อเฟื้อ เป็นคนเผื่อแผ่ เขาจะมอบของขวัญให้กับเรา เออ จงรู้สึกว่ามีใครบางคนมองเราอยู่ นั่นก็คือจักรวาล คุณเจนนี่รู้สึกว่ามีจักรวาลอยู่รอบตัวเราเลย ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเจนนี่ตีให้เป็นจักรวาลหมดเลย <coughs> อืม นะคะ ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งมีนะคะ ยิ่งดี ยิ่งสำเร็จนะคะ ก็วันนี้ Day สิบเก้า แล้วนะคะ คนแน่วแน่เท่านั้นผู้ชนะ <laughs> ผู้ชนะ ขออภัยทุกคนค่ะ คืออยากจะบอกว่า คืออยากจะบอกว่าหลายๆคนค่ะ เข้ามาเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด อยากประสบความสำเร็จมีเป้าหมายในชีวิต แต่นับวันเลือนลางห่างหายไป เป้าหมายค่อยๆเลือนลางไป อ๋อ เอาไว้พรุ่งนี้ก็ได้ โอ๊ย ปีใหม่ก็ได้ เฮ้ย ปีหน้าค่อยทำก็ได้ เฮ้ย อีกสามปีค่อยสำเร็จก็ได้ เป้าหมายมันยิ่งเลือนลางยิ่งห่างหายไป เราต้องถามตัวเราก่อนว่า เฮ้ย เรา ถ้าเราไม่ตั้งใจจริงอะ เราเข้ามาทำไมตั้งแต่ทีแรก ทุกวันนี้ครูเจนี่ยังออกมาทำยังออกมาทำยังออกมาส่งต่อยังออกมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับ ทุกๆคนบนพื้นที่ Facebook นี้ใครที่เขาเห็นคุณค่าเขาเก็บไปใช้ก็เป็นประโยชน์สำหรับเขาส่วนใครไม่เห็นก็ไม่เป็นไรครูเจนี่ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วเหมือนเราเอาข้าวไปให้อ่ะ ถ้าเขาอยากกินเดี๋ยวเขาก็รับแต่ถ้าเขาไม่กินเดี๋ยวเขาก็คืนมาให้เราเองนะคะวันนี้เราแค่ออกมาให้ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์วันนี้อยากจะบอกทุกคนค่ะว่าคุณออกมาให้ออกมาให้ทุกคนด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ออกมาให้ในที่นี้ไม่ต้องให้เงินให้ทองให้นู่นให้นี่ให้นั่นก็ได้ให้ความรู้ดีๆให้สิ่งดีๆโพสต์เรื่องราวดีๆโพสต์รูปดีๆโพสต์รูปความสุข คลิปตลกคลิปความสุขนี่ก็คือการให้ อืมถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ชอบกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดฉันไม่ได้เรียนรู้ฉันไม่รู้ว่าจะแบ่งปันเรื่องราวดีๆยังไงคุณก็แค่มาโพสต์ข้อความดีๆหรือคลิปสนุกสนุกคลิปตลกตลกแค่นี้ก็ทำให้มันก็คือการให้นะให้ความสุขให้รอยยิ้มกับทุกๆคนที่ได้ดูนะคะ การให้คือ ถ้าคุณเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่แล้วคุณจะได้เป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนนะคะวันนี้คนแน่แน่วเท่านั้นผู้ชนะนะคะจงแน่แน่วในในเป้าหมายนะคะ เพชรก็คือเพชรนะคะยืนหนึ่งขึ้นหนึ่งนะคะไปต่อนะคะไปต่อไม่มีอะไรทำร้ายเราได้ไม่มีพลังอำนาจใดทำร้ายคนดีได้นะคะไปต่ออย่างเดียวค่ะแน่วแน่เท่านั้นคือ เราวิ่งอ่ะเราไม่หยุดวิ่งอ่ะสักวันมันจะถึงเส้นชัยของเรา นะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ Day สิบเก้า แล้วนะแล้วเจอกันใหม่ Day ที่ ยี่สิบ นะคะแล้วเจอกันใหม่ไลน์หน้าวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะขอบคุณทุกคนที่ดูไลฟ์สดแล้วก็ย้อนหลังนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ